สวัสดีครับ หลวง Channel สวัสดีครับ มะม่วงสุกแปรรูปนะครับ ไอ้ที่ถ่ายนี่มันเขียวนะครับ แต่มันสุกข้างในนะครับ นี่มะม่วงหลายสายพันธุ์นะครับ เอามาทำเป็นแปรรูปได้นะครับ นี่คือมะม่วงกวนนะครับ กวน เรากวนนะครับ ผสมน้ำตงน้ำตาล ตัดเกลือนิดหน่อยนะครับ มะม่วงมันออกเปรี้ยว เอาให้ตัดหวานนะครับ นี่คือมะม่วงกวนนะครับ กวนจนเคี่ยวจนอย่างเงี้ยนะฮะ นี่คือมะม่วงแผ่นนะครับ มะม่วงแผ่นแปรรูปอีกอย่างหนึ่งนะฮะ แปรรูปมะม่วงที่ปั่นแล้วนะครับ ผสมน้ำตาล รสหวาน ตัดเกลือนิดๆนะครับ แล้วก็เข้าเครื่องปั่นนะ เครื่องปั่นนะ ให้ละเอียดเลยนะฮะ เห็นไหม แล้วก็มา นะ แล้วก็มาวางบนแผ่นพลาสติกนะครับ แผ่นพลาสติกใสนะครับ แล้วก็ตากแดดให้บางที่สุดนะครับนะ ให้บาง มันจะเกาะกันนะฮะ เมื่อความร้อนนะเผาผลาญนะครับ มะม่วงที่เราตากไว้นี่มันก็จะเกาะกันเป็นแผ่น เขาเรียกว่ามะม่วงแผ่น เห็นไหมครับ นะ เอาไว้เก็บไว้กินนานนะครับ ว่าตากนะ ถ้ามันแห้งแล้วมันก็จะหลุดออกจากพลาสติกนะครับ ก็ม้วนม้วนม้วนเก็บไว้กินนะ เก็บไว้กินได้นานเลยนะครับ นี่คือการแปรรูปของมะม่วงนะ มะม่วงที่สุกแล้วนะครับ นะ นี่คือมะม่วงแผ่น ไม่ว่าจะเป็นมะม่วงแผ่น มะม่วงกวนนะ หรือมะม่วง น้ำมะม่วงนะ มะม่วงสุกนะ รสชาติออกเปรี้ยวนำนิดๆ แต่จะให้มันหวานก็ใส่น้ำตาลเข้าไปนะฮะ ใส่น้ำตาลเข้าไปนะครับ ใส่น้ำตาลเข้าไปนะ ในตากบนตะแกรงก็ได้นะครับ ตากบนพลาสติกตะแกรงนะ สุกแล้วนะฮะ นะ ไม่ใช่สุกนะครับ คือเรียกว่าโดนแดดแล้วแห้งแล้วมันจะเกาะกัน แล้วก็เราไปกินนะครับ เคี้ยวกินนะฮะ อร่อยอร่อยนะครับ เปรี้ยวนิดๆ หวานหน่อยๆนะครับ นะ การแปรรูปมะม่วงสุกนะครับ กดติดตามเรื่องต่อไปนะครับ กดติดตามต่อไปนะครับ สวัสดีครับ